The weigh-in,
สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่รับชมกันในคืนนี้ด้วยนะครับ ค่ำคืนนี้ครับไม่ได้มีแค่หมัดเข่าศอกหรือชัยชนะที่เป็นเดิมพันนะฮะ แต่มันคือค่ำคืนแห่งศรัทธาฮะคืนที่มวยไทยไม่ได้ถูกท้าทายด้วยความยิงฮะแต่ถูกยกย่องด้วยหัวใจของนักสู้อีกฟากของโลกนะท่านผู้ชม และเขาคนนั้นครับคือจอแดนครับนักชกหนุ่มชาวตะวันตกนะครับผู้ไม่เคยขึ้นเวทีนี้เพื่อชื่อเสียงนะครับแต่ขึ้นมาเพื่อพิสูจน์ความรักในศิลปะแม่ไม้มวยไทยของประเทศไทยของเรานะท่านผู้ชม นี่ฮะมาจอแดนครับเริ่มต้นจากเด็กฝรั่งคนหนึ่งครับที่เคยเห็นคลิป Buakaw ใน YouTube เมื่อ สิบ ปีก่อนนะวันนั้นครับเขายังไม่มีอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมไม่มีประสบการณ์ไม่มีครูไม่มีเวทีแต่มีใจที่อยากเรียนรู้ครับเขาหยิบเทปผูกแข้งซ้อมเตะกับต้นไม้เรียนไหว้ครูจากวิดีโอฮะ และเก็บเงินทุกดอลลาร์นะครับเพื่อบินมาประเทศไทยด้วยตนเองครับนี่ฮะโอ้โห เขาเคยเป็นผู้ชมนะครับแต่วันนี้ครับเขายืนอยู่บนเวทีเดียวกับคนที่เขาเคารพที่สุดครับ เขาคือ Buakaw บัญชาเมฆนะครับนี่ฮะโอ้โห
Scales.
ในมุมแดงครับจอแดนโจรนะครับนักชกที่ไม่เคยหัวเราะเยาะไม่เคยยกย่องตนเหนือมวยไทยฮะ แต่กลับยกมือพนมก่อนทุกไฟฮะซ้อมทุกวันด้วยความเคารพครับและสาบานกับตนเองว่าฮะถ้ามีสักวันนะเขาจะเจอกับ Buakaw บนสังเวียนจริงๆสักครั้งครับโอ้โหวันนี้ได้เจอแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับ Buakaw เป็นไอดอลของเขานะครับ มาได้เจอกันสักทีครับโอ้โห ส่วนในมุมน้ำเงินของเราครับ Buakaw บัญชาเมฆครับยอดมวยในตำนานครับที่สู้ และแบกศักดิ์ศรีของมวยไทยไว้ทุกย่างก้าวครับและคืนนี้ครับเขาไม่ได้เจอศัตรูครับแต่เจอศิษย์มวยไทยอีกคนครับที่เดินตามรอยเขามาด้วยหัวใจครับท่านผู้ชมมา คืนนี้มาเจอกันนะครับ Buakaw กับจอแดนนะครับ Buakaw นี่ เป็นไอดอลของจอแดนเลยนะครับท่านผู้ชม วันนี้ฮะ ลูกศิษย์ จะ มาเจอบนสังเวียนจริงๆฮะโอ้โห คู่นี้ชกกันห้ายกนะท่านผู้ชมชกกันยาวๆครับ มาฮะเริ่ม บัวจอแดนเตะขวาทักทาย Buakaw ครับมา ไหนลองแข้ง Buakaw หน่อยครับเป็นยังไงครับเมื่อในตำราไหมโอ้โหเตะสองทีครับจอแดนอุ้ยจังหวะ ตีครับโยกไปเตะซ้ายคืนครับมา โอ้ดูการ์ดมวยแกครับท่านผู้ชม Buakaw ทีบอกมาฮะ ตีอุ้ยกระแทกซ้ายลำตัวครับมา เตะขวาหนึ่งที Buakaw สาดแข้งขวาคืนครับอุ้ยมา เล่นช่วงล่างครับ Buakaw ย่องเข้าไปเตะซ้ายอีกทีนึงอุ้ยเตะขวาหลุดครับ Buakaw นี่ฮะจอแดน พยายามจะหาอาวุธ นี่ครับจิ้มขวาเตะขวาตามครับสองทีฮะ โอกาสมวยแกแน่นอนครับยกปิดชิดหมดฮะท่านผู้ชม นี่ครับ Buakaw ถีบออกครับยังไม่ออกอะไรเยอะนะครับ Buakaw เจอกับลูกศิษย์นะครับวันนี้มาจิ้มขวาโดน Buakaw สกัดถีบไว้ฮะ
And, uh, you know, put the fighters' priorities over their own and uh, taking those logos off to make sure that the action is first class in all these bouts.
โยกเข้าหา ฮะ จังหวะ ต่อยขวาไป วืดนะฮะไม่ โดนครับ Buakaw ถีบสกัดไว้ฮะ
Buakaw just seeing what J Dub has to offer here.
เตะ ซ้ายทักทายแข้งเตะขวาขึ้นมาโอ้ย
J W
Buakaw กวาดล่างครับโอ้ย
sweep, textbook execution there
ยืนขาเดียวครับยังไงก็ต้องล้มครับมา
from
ดอกนี้ฮะ
Buakaw's two hundred twentieth career fight.
เห็นกวาด ล่างนะท่านผู้ชมจิ้มซ้ายลำตัวไม่ถึงครับ
J W's centenary.
Buakaw ถีบสกัดออกมาฮะ
one hundred fights tonight
มา
for Australia's greatest ever.
เจอของจริง วันนี้ครับจอแดน
And that takedown that the Buakaw just executed,
อยากเจอสักครั้งในชีวิตวันนี้ได้เจอจริงๆครับ
the, uh, the Thai judges are gonna love that.
อู้จังหวะต่อยครับ Buakaw เตะสาด
They're gonna absolutely love it.
แข้งขวาออกมาฮะ
As always, Buakaw absolutely ripped, stripped and striated.
ถีบออกครับมา อู้จังหวะต่อยขวาไม่
More muscles than a seafood casserole on the Thai.
ถึงครับมา
J W a little bit of feint with the right hand there, but Buakaw wades out with a
ต้องกล้า เดินหน่อยนะครับจอแดน อยากได้วิชาอย่า อายครูฮะ
swinging left hook, fires a front kick to the midsection.
ต้องเดินเข้าหาอาวุธครับ ไม่ครับ Buakaw ยืนรออยู่
Seafood casserole. You've been watching a bit of uh, Gordon Ramsay.
แล้วครับดูฮะ
I've been eating the buffet at the hotel.
ไอ้เครื่องจักรสังหารที่ยืนได้สองขานะ
I've had lots of seafood myself, senseless here in Jamaica.
ครับเขาคือ Buakaw บัญชา เมฆของเราครับท่านผู้ชม ดูฮะสมัยนั้นแก
J-Dub
ไปสร้างชื่อเสียง
goes to the outside lead thigh again.
ให้กับศิลปะแม่ไม้มวยไทย อีกฟากของโลกนะครับ เตะขวาครับ
Nice high right round kick from Buakaw.
Buakaw สวยฮะ
Look at the loop to shoot around the back of the neck.
จอแดนพยายามอุ้ยแม่โดนอุ้ย โดนซ้ายของ
J W on the way in there.
Buakaw นะครับอุ้ย ดักฮุกครับ
Nice short left hook.
อุ้ยฮุกซ้ายเข้าไปหน้าสะบัด ครับจอแดนมา
You'll often see Buakaw smile at J W, even when he gets hit.
อย่าไปวิ่งอย่าไป เข้าพวดนะฮะอุ้ย
It's a Thai trademark.
Buakaw รออยู่แล้วครับ
When you get hit hard, the smile's even bigger, just to show your opponent
แข้ง หน้าก็หนักนะ ซ้ายหน้าก็หนักครับ ทั้งแข้งทั้งหมัดครับของ
that they didn't hurt you.
Buakaw เตะกวาดล่างยัง ไงโอ้โหฮุกซ้ายหนึ่งที
Buakaw launches in, throws a left hook.
เตะเข้าซ้ายหนึ่งทีอุ้ย
I think uh, Buakaw's gonna be loath to get into uh, any elbow exchanges because,
ดันเข้าไปติดเชือกครับ แยกครับกรรมการ มา ยก แรกก็เริ่มออก
of course, as you mentioned uh, earlier, Michael, he does not want to get cut.
อาวุธกันนะ มา
He does not want to get injured, so he can uh, compete in that uh, K one tournament coming up.
จังหวะต่อย สายลำตัวครับมา Buakaw เตะแข้ง แข้ง ขวาคืนครับเตะ นี่ครับอุ้ย
So uh, if I was Wayne, I'd get in close and start to throw the elbows, cut him up a bit.
คืนมั่งเหมือนกันนะ Buakaw โอ้โห สิทธิ์เอาไว้ก่อนครับวัน นี้มาเจอกันบนเวทีเอาไว้ข้างล่างฮะ
So uh, that's gonna maybe play on his, uh, on his thought process.
คำว่าลูกศิษย์
He wants to keep this fight at range.
มา เรียนรู้อะไรมาต้องเอามาใช้ให้หมดครับในค่ำคืนนี้ฮะจอแดน
Buakaw edging forward. J W's guard up nice and high.
ถีบออกครับ Buakaw สวยฮะอุ้ย จังหวะเตะขวาโอ้โหจังหวะมาแกหวด
Jab, outside thigh kick from Buakaw. Throws the knee to the upper left rib cage of the Thai.
หวด หน้าขาท่านผู้ชมไม่ยกขาหนีเนี่ยโอ้โห
Final few seconds here of the opening round.
โดดเหยงเหมือน กันฮะ
Been a cerebral fight so far from both of these men.
มาฮะ โอ้ยเตะ ซ้ายขึ้นมาสวยฮะ
I give the slight advantage though to Buakaw Porprahmak as he throws round kicks
จอแดนเตะซ้ายขึ้น Buakaw เตะขวาตามครับโอ้โห สองแข้ง เบิ้ลแข้งครับหมดยกที่หนึ่งครับท่านผู้
off. Buakaw, two-time K one Max World Champion, oh four, oh six, oh five, of course, was won by Andy Souwer, who also repeated in oh seven.
ชม มาต่อ เกมมันจะยกที่สอง ฮะมา Buakaw เริ่มเดินเข้าหาฮะเริ่ม
Here we go, second round of action, unofficially first round, we're giving the way of Buakaw ten nine.
บดเริ่มบี้นะท่านผู้ชม จอแดนครับเตะขวาหนึ่งทีอะ Buakaw ถีบบอกเตะขวาอีกตาอุ้ย
Fires out a side kick, outside thigh kick to the lead leg, but J-Dub kept it.
มารอหน้าขาของ จอแดนฮะเตะขวาเตะขวาเหมือนกันครับมาขวา
Nice counter kick from Buakaw.
อุ้ย ฮุกซ้ายเตะขวาหนึ่งทีอะอุ้ย
Good left hook from the Thai.
มา
You could see the sweat fly off the brow of J-Dub momentarily.
ได้เสียครับอย่างนี้ จังหวะค่อมเตะเข่า ขวาอุ้ยเข่า
Cut motion knee, folds him in half like a piano accordion, and just throws J W to the canvas.
ซ้ายตัวอุ้ย ยังเอาไปอุ้ย มา จังหวะ Buakaw รวบมา เหวี่ยงลงไปนะฮะ
Aggressive start here from Buakaw Porprahmak.
มา โยเข่าหาในเครื่องจักร สังหารฮะ
Good right hand from J W, just need a little bit more starch
Right hand.
แกต่อย Buakaw
behind it though, and they are duking it out in centre ring.
อุ้ย ตี เข่าสวนครับ Buakaw ต่อยไม่ถึงครับจอแดน
Well, J W really needs to shut down the kicking range and get in and work his hands.
ถีบ ออกฮะ แกไหว้แม่มาไหว้ครูสวยนะครับแม่แกไปเรียนรู้มา
The, uh, the uh, lateral movement needs to be quick,
ท่านผู้ชม ยอมรับ หัวใจแกครับ
and the hands need to be uh, overlapping.
แกช่วยชื่นชมศิลปะแม่ไม้มวยไทยของ เราอู้จังหวะรวบ
There's another high-scoring technique for Buakaw.
แข้งลบนี้เข้ามา ลงไปอยู่ข้างล่างครับจอแดน
Buakaw Porprahmak, more kick than a chorus line here in the second round.
แกเรียน รู้ศิลปะได้ดีมากเลยครับ ที่ กระแทกซ้ายไป
Catches J W with the left hand, straight right off the jaw from J W, not getting through.
คนละทีฮะ ต่อยขวาต่อย ขวาครับจิ้มตุ้ยหัวแข้ง
A high right round kick from Buakaw, just trying to compress that carotid artery.
ขวาคืนออกมาครับ มาถอยอาชา ตีครับอุ้ยจังหวะต่อยเขาน่ากลัวนะของจอแดน นี่ครับ Buakaw เตะขวาคืนครับโอ้โหโอ้ยิงต่อยยิงพองครับจอจอแดนครับ ยิงต่อยยิงใหญ่ฮะ โอ้ยเตะขวาหวดไปฮะหนึ่งทีฮะ โอ้โหอัปคัดขวาขึ้นโอ้ Buakaw สาดแข้งขวาออกมาฮะ มา เช็คบนกับเช็คล่างกันนะท่านผู้ชมจับขาไม่ไม่จับครับดอกนี้อู้จังหวะต่อยขวาวืดครับมา ตีครับโอ้ย มา ทุงด้วยเข่าซ้ายนะครับ ดอกนี้ฮะโอ้ยเน่งๆฮะ มา Buakaw เดินเข้าหานะเครื่องจักรสังหารอู้เตะขวาเสยครับโอ้โห อุ้ย
Good combination, and I noticed that Buakaw is starting to
เอา มาเครื่องติดนะครับ Buakaw
J W props
จังหวะจะเตะรวบ Buakaw ไม่ไม่ได้ครับตีเข่าขวาคืนครับ Buakaw เหวี่ยงไปไม่ถึงโอ้โห ไม่ยอมไปด้วยครับ Buakaw นี่ฮะ ค้ำไว้เอามาแยกกันฮะ มา อู้จังหวะต่อยครับ Buakaw สาดแข้งขวาไม่หนักเท่าไหร่จิ้มขวาซึมซ้ายลำตัวตีเข่าขวาตามครับ Buakaw
Commit with the push kick
เตะขวาอีกอุ้ยเตะเต็มแขนฮะอู้ต่อยขวาตรงครับอุ้ย มาตีเข่าซ้ายหนึ่งที Buakaw โอ้โห อัดขามุมครับ
Ties up the Aussie against the ropes, tries to drill a knee into the midsection.
นี่ฮะ มา
Referee breaks them.
มา ฮุกซ้ายเตะอู้เตะขวาขึ้นบนท่านผู้ชมตวัดทิ้งกันอู้สับศอกขวาครับสับศอกคืนเหมือนกันครับจอแดนมา อุ้ยเล่นมีกันนะท่านผู้ชมเตะขวาหนึ่งทีครับ Buakaw สวยฮะ มา นี่ครับคมเต็มลำตัวฮะอุ้ยสับศอกแลกกันฮะศอกขวาท่านผู้ชมนี่ฮะจอแดนก็มีศอกเหมือนกันนะครับ เห็นว่าเขางัดศอกตัวเองก็ต้องงัดศอกมามาโชว์มั้งครับมา เรียนรู้มายังไงต้องเอามาให้ใช้ให้ได้ครับ
Needs to employ hands merging to elbows.
มา
Look for a cut with the elbow.
ต้องกล้าออกอาวุธครับจอแดน นี่ครับจังหวะโอ้ย Buakaw แทงเข่าซ้าย ขวาสวนออกมานะฮะท่านผู้ชม นี่อุ้ยศอกงัดซ้ายครับอุ้ยระยะประชิดนะครับอุ้ยศอกนี้ครับไม่หักพวงมาลัย ดีไหมโอ้จอแดนก็เอามาเหมือนกันครับคืนได้ครับ มา อยู่ให้อะไรมาไอคืนให้หมดครับท่านผู้ชมโอ้โหหมดยกที่สองฮะ มาต่อเกมวันชกยกที่สามครับ มา มา เดินเข้าหายไอ้เครื่องจักรสังหารนะดูฮะ เตะขวาขึ้นก้านคอโอ้โหดอกนี้ครับท่านผู้ชมมา อู้จอแดนก็หัวหลบใต้ฐานนะครับไม่งั้น พับเพียบแน่นอนครับอุ้ย เตะซ้ายไม่ถึงครับดอกนี้ Buakaw เอาละครับเกมเริ่มจะเดือดนะครับหม้อน้ำเริ่มเปิดแล้วครับตอนนี้ Buakaw มา ปะกึงปะเกนแตกแล้วนะครับมาเริ่มพร้อมจะไล่ลาอุ้ยจังหวะจอแดนตามอุ้ยต่อยขวาสวยครับเต็มเข่าซ้ายสวย Buakaw สวนด้วยหมัดขวาไปอุ้ย มา จังหวะเพียงพล้ำนะครับของ Buakaw ฮะมาจอแดนวิ่งตามมาขย้ำเลยฮะท่านผู้ชม จังหวะอุ้ยจะไปก้มต่ำครับ Buakaw เตะเสยซ้ายออกมาฮะอุ้ยจังหวะออกมาจอแดนครับ อุ้ย Buakaw สวนด้วยหมัดขวานี่ครับสวนด้วยศอกครับท่านผู้ชม สวนด้วยศอกไปสองศอกนะฮะอุ้ยมา เตะขวาตามครับมาบัว Buakaw ก็เตะคืนเหมือนกันเอา ยังไงฮะ ยังไงครับฮุกซ้ายลำตัวครับโอ้ยขาไปพาดเชือกครับโอ้โห มา ไม่ยอมฮะดูฮะ
In the third round so far.
เตะขวาโอ้ยเตะซ้ายขึ้นนี่เต็มหน้าอกครับ
Double jab
โอ้จังหวะออกอาวุธหมัดแกยังน่ากลัวครับของจอแดน
Commentary position.
สเต็ปหมัดครั้งนี้เขายังน่ากลัวนะครับ
Great third round here.
มา ดูฮะ
J W
เดินเข้าหานะครับ Buakaw
career fight.
ไอ้เครื่องจักรสังหารครับเตะขวาไปครับเตะขวาคืนครับเต็มร่องเอวครับโอ้ยสวนออกมาท่านผู้ชมเตะซ้ายหลุดโอ้ยดักด้วยขวาครับไม่ถึงครับดอกนี้โอ้โหมา
Found out it was going to be
เดินครับ Buakaw เตะขวาออกมาครับจอแดน Buakaw ไม่สนครับตอนนี้ โอ้โหจะขย้ำให้น้องเห็นครับนี่ฮะ
Wayne's gym will be on the edge of their
จังหวะอุ้ยออกมาปิด Buakaw ปิดเก็บอาวุธได้หมดครับหมัดมาดูฮะ ทิ่มขวาไปหนึ่งทีเอา Buakaw ถีบออกมาฮะเตะขวาเสยขึ้นไปครับ Buakaw
The gloves of John Wayne Parr.
มา เตะซ้ายหนึ่งทีโอ้โหโอ้จิ้มขวาลำตัวอีกซ้ายลำตัวครับโทษทีฮะถีบออกนี่ครับโอ้แทงเข่าขวาตรงนี้มาโอ้จอแดนรวบเอวครับมาแกเป็นนะดูฮะโอ้โหกะจะเอาไปคว่ำอยู่กลางเวที กระแทกซ้ายติดครับเอา
Just lost his footing.
จังหวะประสานกันครับไม่มีอะไรครับมา
Takes a big breath does J W.
โอ้จังหวะแรกหมัดกันครับโอ้ยหน้าสะบัดเลยเหมือนกันนะท่านผู้ชมนี่ครับโอ้ยหัวแข้งขวาตรงนี้ครับท่านผู้ชมโอ้ยเหยงครับโอ้ยถีบออกครับ Buakaw อุ้ยจังหวะวิ่งมาต่อยของจอแดนฮะอุ้ยแกก็เอาคืนเลยเหมือนกันนะฮะไม่ยอมมาเตะขวาคืนนะอุ้ย Buakaw เตะไอ้สวยยิงแข้งตะกี้ฮะอุ้ยเอาเช็คช่วงล่างตอนนี้เตะซ้ายขึ้นไปเตะขวาคืนครับ Buakaw ฮุกซ้ายลำตัวเตะขวาตามครับโอ้โหมานี่ครับต่อยขวาฮุกซ้ายลำตัวนะท่านผู้ชมนี่ครับจอแดนมีเหมือนกันนะมาโอ้ยจิ้มซ้ายลำตัวต่อยขวาขึ้นบนครับ Buakaw นี่ฮะโอ้ยอย่าไปหันหลังให้ Buakaw ต่อยขวาตามโอ้โหเตะขวาขึ้นก้านคอครับมาโอ้โหรูปหน้าปะจมูกครับจอแดนตอนนี้ฮะเอายังไงดีครับต้องเดินเข้าหาอย่างเดียวครับอยากได้วิชาครับเสียบเข่าซ้ายครับโอ้โหมาหมดยกที่สามครับท่านผู้ชมต่อเกมมันจะยกที่สี่ฮะคู่นี้ชกกันห้ายกนะฮะมาเตะเตะครับเตะขวาสวยโอ้โหสวนออกไปถึงแข้งครับ Buakaw มานี่จังหวะออกมายังน่ากลัวนะครับออกได้รวดเร็วรุนแรงมากครับของจอแดนเตะขวาออกมาครับมาเช็คหน้าขา Buakaw บ้างครับอุ้ยเตะซ้ายขึ้นไปสวยฮะมา Buakaw เตะขวาตามเติมออกไปฮะมาจิ้มซ้ายครับลำตัวมาแลกอาวุธนะครับตอนนี้เตะขวาอีกทีทีโอ้โหเดินเข้าหาครับ Buakaw เดินเข้าไปช้าๆฮะนี่ครับแข้งซ้ายหน้าโอ้โหจอแดนก็คืนเหมือนกันนะฮะท่านผู้ชมไม่ยอมครับจับได้นี่โอ้ยต่อยเตะซ้ายออกไปทำไมจังหวะไปพันเชือกนะฮะจิ้มซ้ายออกมาครับนี่ฮะโอ้ยจังหวะออกมาแกน่ากลัวนะฮะ Buakaw ไม่ประมาทอยู่แล้วครับเตะซ้ายครับจอแดนไอ้เครื่องจักรสังหารเดินขย่ำตอนนี้อย่างเดียวครับตอนนี้มาเดินหน้าเข้าชนครับเตะซ้ายหนึ่งทีครับ Buakaw มาจิ้มซ้ายลำตัวถีบออกครับ Buakaw ก็มาสิครับมามาอยากได้วิชาต้องกล้าเดินครับเตะขวาสวยครับ Buakaw
Even though you're scoring, it doesn't always uh,
จอแดนนี่แกเป็นนะท่านผู้ชมดูฮะ
Remember also the judges are predominantly Thais
โอ้ โห สมใจอยากแกครับ อยากจะชกกับ Buakaw สักครั้งในชีวิตครับท่านผู้ชม
going to be uh, looking
คืนนี้ได้เจอกันจริงๆฮะดูฮะมาไอ้โอ้เตะขวาครับโอ้โหอย่าเพลินครับจอแดนไม่กายจะตกนะฮะ Buakaw รอตวัดก้านคอนี่อยู่แล้วครับมา
In front of that big Bob Marley banner.
อย่าไปเผลอลดการลงมาจอแดน
Without hearing Bob Marley, it's everywhere.
แข้งแกไวนะ Buakaw เตะซ้ายออกมาครับจอแดน คิดอะไรไม่ออกเหมือนกันครับจอแดนเตะไว้ก่อนนะดีแล้วครับ
J W fakes with the back kick.
ไม่เตะก็ทีบ
Goes for the inside lead thigh of the
เตะซ้ายหนึ่งทีครับหน้าแข้งอย่าไปเตะอย่างนี้นี่ Buakaw เติมแข้งขวาครับโอ้ยอย่าอย่าอย่าแย่ครับ
Around the back of the neck again.
อย่าอย่าอย่าแย่ให้เห็นฮะ
Tell you what, I'm just surprised they haven't replaced the Thai music with uh,
เตะต้องออกให้เต็มนี่ครับประมาณนี้โอ้ย Buakaw วิ่งขย้ำมาตอนนี้เตะสิวเติมในแข้งขวานะครับ
Again, J W counters and locks him up.
ลัดปีกครับ
Who will get the better
ลัดปีกทุ่มไหม ไม่ทุ่มครับ ดึงมาตีครับโอ้โหกระชากมาตีเข่าขวาออกไปนะครับ
The referee has to pry these two
คอม เอวไปเลยครับท่านผู้ชม มาปลายยกสี่แล้วฮะท่านผู้ชม
Left hook from J W.
มา
Buakaw looking down.
เตะขวาออกมาติดหน้าแข้ง Buakaw ครับ
Setting himself
มาฮะจอจอแดนต้องกล้าเดินหนะครับ
Rear leg round kick.
อยากได้วิชาต้องกล้าเดินครับเตะซ้ายสกัดไว้ครับ Buakaw โอ้โห
Moving back.
เตะขวาหนึ่งทีครับโอ้โหมา
To turn the aggressor meter up.
มา
And that, that's exactly what he has to do.
จังหวะต่อยครับมาฮะหมัดแกยังน่ากลัวนะครับของจอแดน
Go bombing.
ยังหนักอยู่นะครับท่านผู้ชมนี่ครับฮุกซ้ายแม่ Buakaw โอ้โห
Shrugged it off.
แต่จอแดนอย่าเผลอลดการ์ดลงมาเด็ดขาดนะฮะ Buakaw ลดเตะตวัดก้านคออยู่แล้วครับนี่ฮะเตะขวาขึ้นไปข้างข้างบนนะติดยกกันครับจอแดนเตะขวาจอแดนฮะ
Buakaw hasn't landed anything.
หมดยกที่สี่ครับท่านผู้ชมอื้อหือ
Capabilities.
I tell you what, Hammer.
มาเดี๋ยวมาต่อเกมกันยกยกสุดท้ายฮะยกที่ห้านะท่านผู้ชม คู่นี้ชกกันห้ายกเข้าไปให้สมใจอยากครับอยากเจอ Buakaw สักครั้งในชีวิตฮะจัดไปเลยครับห้ายกมา
This one up at a lightning pace to start.
นี่ฮะ จังหวะโดนแข้งนะครับเตะขวาครับ Buakaw
This could be the
ทีบอกเอาเตะซ้ายเติมครับจอแดนโอ้จังหวะ Buakaw ไปจับแข้งของจอแดนครับขาพลิกฮะโอ้เจ็บหรือเปล่าไม่เจ็บฮะโอ้โหมา จังหวะล้มขาไปรัดกันครับ
Thigh again. You can see Buakaw drop the left
เตะขวาหนึ่งทีโอ้ย Buakaw นี่ฮะ
Counter off it.
แกเตะเป็นต้นกล้วยนะท่านผู้ชมดูฮะ มา
Cracking away to that lead thigh of Buakaw.
เบิ้ลแข้งครับมามีเบิ้ลแข้งให้เห็นครับจอแดนนี่ครับเตะขวาเอาเต็มร่องปีครับมา
Nice defense.
ตีครับเตะขวาเอ้าจอแดนไม่ยกกันครับ
Tight guard. He's built
ต้องกันหน่อยนะฮะจอแดนเตะขวาอีกแล้วครับ Buakaw โอ้โหสามแข้งครับท่านผู้ชมนี่ฮะเตะไปยิ้มไปครับชอบใจครับ Buakaw มา
Outbox the boxer.
อื้อหือจังหวะรัดครับแยกฮะโอ้อารมณ์ดีครับ Buakaw จะได้เตะจอแดนเตะลูกศิษย์ครับนี่ฮะเตะขวาหนึ่งเติมครับ
Checks the
จอแดน
kick.
โอ้ย
Just wades through with the right hand. Looking
อย่าไปเข้าพวดครับจอแดน
Can he find it?
ใจเย็นๆครับ
He needs a strong round.
แม่ Buakaw นี่
Finish the Australian.
เดินบทเดินบี้นะฮะเดินตอนนี้เดินคมอย่างเดียวครับเตะขวาหนึ่งทีโอ้โหมาจะทุ่ม Buakaw โอ้โหทิศใจเย็นครับมา
M C rules.
มา
You get five seconds in the clinch to be active.
ยก ที่ห้าครับท่านผู้ชม เตะขวาติด ครับมาตีครับ
If not, the referee will break and restart.
เตะขวาขึ้นก้านคอครับ Buakaw แม่ติดการ์ดนะถ้าไม่ติดการ์ดนี่
J W keeping very light on the ball of his front feet, as most Muay Thai fighters do.
มีลุ้น หลาย หลายลูก แล้วครับของจังหวะเตะ Buakaw ขึ้นขึ้นก้านคอนะ
They'll flick it out to use as a rangefinder with the teep kicks or the front kicks.
ฮะ แกทำการบ้านมาดีครับเตะขวาโอ้น้ำกระจายครับดอกนี้โอ้ยเต็มร่องปีครับอือหือ
Skips forward again. He's looking to throw the right hand here. Watch it come down the tube.
Buakaw เตะซ้ายหน้าครับอุ้ย
There it is. The kibosh from J W.
จอแดนเข้าไปต่อยต่อย ขวา
Just rock the head, but goes again.
ออกหมัดนะครับจอแดน
Right hand.
ไม่รู้จะเอา อะไร
Buakaw doing a quick count of his teeth after that one.
มาใช้กับอาจารย์นะครับ ขอใช้หมัดก่อนนะครับยกที่ห้านะครับ
Slightly blue-tinged head now on Buakaw via the leather of John Wayne Parr's gloves.
มาเ ตะขวา สกัดไว้ Buakaw จอแดน เล็งหมัดอย่างเดียวโอ้โห
Fat whip after that one, Hammer.
แกล็อกเป้าไว้เลยครับจอแดนโอ้โห ขอตะบันหน้า Buakaw สักทีก็ไม่ได้ครับ
As they just tango.
โอ้โห
Side headlock there from Buakaw.
มา Buakaw ก็
This has been, I feel, Wayne Parr's round again.
ไม่ ยอมฮะ จะมาต่อยกันง่ายๆได้ไงครับ เตะขวาเติมครับ
Good high right round kick from Buakaw, but he's throwing only the one shots here, is Buakaw, whereas J W is throwing more combinations.
Buakaw โอ้โห ดู จอแดนไม่สน Buakaw เตะอย่างเดียวครับ ตอนนี้โอ้โหเตะเป็นกล้วยแล้วครับ เอาเสียบเข่าขวา Buakaw อือ
Finds the mark with a good one two, locks up the tie against the ropes,
ไม่ จอแดนแกก็ไม่ถอดใจ นะฮะ
draws a little knee under the right rib cage.
ดูฮะโอ้ โห
Well, just over thirty seconds to go, and uh, time is of the essence here for both fighters.
ได้เจอสมใจอยาก ครับ Buakaw นะครับช่างไปสร้างชื่อเสียงให้กับ ศิลปะแม่ไม้
Buakaw going for a waist clinch.
มวยไทยเป็นที่กึกก้องดังไป ทั่วโลกครับ
It's a bit of a waltz into center ring.
ใครๆก็อยากเจอ Buakaw นะท่านผู้ชม
And uh, just wait when that ten second clacker hits that uh,
สักครั้งในชีวิต ครับมาจอแดนได้เจอจริงๆครับวันนี้มา
both of these fighters will open up, no doubt.
นี่ฮะ เป็นไอดอลของจอแดน
It's not a clacker, it's some hot Jamaican girl absolutely slamming her hand on the canvas.
ครับ ปลายยกห้านะท่านผู้ชม จอแดนต้องเข้าไปต่อยนะ
Getting herself in position now.
มา นาทีบาปมีไหมครับอุ้ย
Oh, cross the elbow from J W.
จังหวะ
He went for the gash maker to open up what we call the money box on top of the head of Buakaw.
ตีเข้าขวาครับ จอแดนโอ้โห มา ยังมีพิษสงอยู่นะ ครับ
It's not what Buakaw wants with that K one fight in two and a half weeks' time.
Buakaw นี่เก็บอาวุธนะครับท่านผู้ชม
You've got to wonder at this stage if that is going through Buakaw's mind, if maybe he's not opening up as much as we thought he may have.
จอแดนวิ่งเข้าหา อย่างเดียวตอนนี้มา มา เตะ ขวาขึ้นการคอโอ้ โหเตะขึ้นการคอยกห้าครับเป็นไงฮะมา
Does a bit of quick evasion, gets out of the way of the round kicks of J W.
อุ้ยหมดยกที่ห้า ครับ
End the fight, Hammer, and both men pump their fists into the air as I give the final round at ten nine to John Wayne Parr.
สุดยอด ครับคู่นี้ฮะ ชกกันห้ายกนะครับ นี่ฮะ อาจารย์มหา ลูกศิษย์นะครับ มา ผลการตัดสินครับก็
Winner by unanimous decision in the red corner.
เป็น Buakaw ของ นี่ครับเป็นฝ่าย
Oh, Buakaw's taken it.
เอาชนะจอแดนไปนะครับจอแดน ก็ปรบมือให้
Buakaw has taken it on all three judges' scorecards here
ครับยอม รับสภาพนะท่านผู้ชมมา
and absolutely dejected, and I might say, Hammer,
นี่ฮะ ครั้งหนึ่งในชีวิตครับเคยเจอกับ Buakaw ปปปมุกครับสมัยนั้น
a little miffed John Wayne Parr.
ใช้
We thought
ชื่อนั้นนะครับสำหรับ Buakaw ของเราฮะดู
Parr had it.
ฮะโอ้โห
Well, certainly uh, John Wayne didn't look as confident as I would have liked to see him at the end of that fight.
สุดยอดจริงๆครับ Buakaw
I, I think he was a little down on himself,
นี่ฮะ กรรมการ ก็ชูมือให้กับ Buakaw ของ เราเป็นผู้ชนะไปนะ
and uh, his confidence level wasn't as high as it perhaps should be.
ครับนี่ฮะ ผู้ชนะอย่างไร้ ข้อกังขาครับ
And uh, the hoodoo uh, stalks John Wayne Parr yet again, with Buakaw getting uh, what I believe is a bit of a controversial.
โอ้ โห ได้แชมป์ไป ด้วยนะครับวันนั้นครับ จอแดนครับเคย สัมภาษณ์นะครับว่าขอบคุณครับ Buakaw ผมแพ้แต่ผมภูมิใจที่สุดในชีวิตที่วันนี้ผมได้สู้กับฮีโร่ของผมจริงๆครับท่านผู้ชมโอ้แกเคยพูดกับสัมภาษณ์สื่อแล้วหลังจบไฟนี้ครับท่านผู้ชมมาบางครั้งครับความภูมิใจในชีวิตฮะไม่ได้มาจากการชนะอย่างเดียวนะครับแต่มาจากการได้ยืนตรงข้ามคนที่เราเคารพครับและไม่ถอยแม้แต่นิดเดียวครับท่านผู้ชมขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบฮะแหมกดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ